แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เด็กน้อยในใจคุณ เหมือนคุณเองแบกรับภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องราวของครอบครัว คุณอยากจะไปต่อแต่มันก็ไปไม่ได้นะ มีจังหวะความติดขัดของการเงิน แล้วก็เรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ย้อนกลับมาในชีวิตเสมอ คุณต้องการอิสรภาพจากเรื่องราวพวกนี้นะคะ อยากจะเปิดใจกับใครบางคน อยากจะกล้าจีบ กล้า flirt แต่มันมีความขัดแย้งในใจกับเรื่องเก่าๆในอดีตที่คุณแบกรับ มันอาจจะเป็นฐานะทางการเงิน แล้วก็เรื่องคนเก่าในอดีต และสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องรับผิดชอบ ทั้งที่จริงๆแล้ว ในใจของคุณนั้นคุณอยากจะปล่อยวางเรื่องพวกนี้ไปได้ตั้งนานแล้ว มันจะทำให้คุณมีอิสระมากขึ้นกว่านี้ ถ้าหากใจของคุณยอมวางลงสักนิดกับเรื่องราวในอดีต และก็ความรับผิดชอบที่คุณรู้สึกเพียงลำพังนะคะ ว่าคุณจะต้องแบกมันไว้ เด็กน้อยในใจคุณจะได้เป็นอิสระเมื่อคุณปล่อยวางสิ่งที่คุณแบกรับ แล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระอย่างแท้จริง